สวัสดีพี่น้อง FC สุขุสุขคน ลุงป้าอาวาน้าบ่าวน้าสาว ผู้ติดตาม ชุดดาวโจนส์ VIP พี่น้องสามดาวพี่น้อง มื้อเช้านี่ก็ได้หลุดหนึ่งอยู่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาติดตามใหม่เนาะพี่น้องมื้ออื่นเช้าก็สิมีแตกแล้ว ได้หนึ่งมาสองมื้อแล้วพี่น้อง มีเจาะมีแตกอยู่ดอกที่เนาะ ท่านแตกจักเทียโดนหรอ เขามาหลายมือแล้วพี่น้องเอาเขาหลายมือแล้วมันยังท่านเห็นแตกอยู่ อดเอาพี่น้องสิมีมืออื่นเช้านี่แล้ว คิดว่าเนาะ หลายมือแล้วเขามีแตกมีนั่น มาเบิ่งกัน ว่าสิเขาจังใดแตกจังใดอยู่ ดาวใดเนาะพี่น้องเนาะสามดาว สิอยู่ดาวโจรหรือดาว อเมริกาหรือดาว VIP สามอย่างนี่พี่น้องถ้าเบิ่ง มื้ออื่นเช้า6 ทุ่มครึ่งแล้วพี่น้องเห็นเริ่มเห็นแล้ว สามรายการ สุดแม่ค้าตลาดเช้าเห็นอยู่ แต่ว่าสุด ว่าอย่างกลางคืนก็ได้นอนหลับแล้วพี่น้อง มีแตลอบเด็กรอบมิดในเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่าเล่า สามัคคี รายการเดินดีๆเล่าประตูใส่ผลยามมื้อเช้าอยู่ ที่หาเครื่อง มีอันนั้นละที่หาเครื่องเริ่มเล่าประตูใส่ละพี่น้องที่หาเครื่องเริ่มอันมื้อนี้6 ทุ่ม2 ทุ่มไปถึง5 ทุ่ม6 ทุ่มนี่ละพี่น้อง รายการ จักหน่อยก็สิได้เบิ่ง ไอ้นั่นละนะพี่น้องเนาะ เบิ่งนี่ไปก็สิได้ไปเบิ่งไอ้ ฮานอยแล้วฮานอยสิออกอากาศแล้วพี่น้องได้เวลาแล้วเอาพี่น้องไปเบิ่ง ดาวโจนส์ VIP ก่อนเลยเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องผู้ติดตาม ดาวโจนส์ VIP ดาวโจนส์อเมริกาดาวโจนส์สตาร์พี่น้อง ได้เวลาของดาวโจรสุดดาวโจรออกแล้วพี่น้องสุดดาวออกแล้ว ออกอากาศแล้ว ได้รูดเดียวมาสามมือแล้วพี่น้องได้มือละรูดละรูด แต่ว่าบ่เก่งสองมือมานี่สองมือสามมือมานี่เนาะตะกี้ได้สองหลุดสามได้สองหลุดสองหลุดอยู่ เขาหลุดเดียว เอามือ อื่น เอาไม้พี่น้องมืออื่นเสาเอาไม้เนาะพี่น้องเนาะแก้มือแก้มือ วันที่7ที่ผ่านมาพี่น้องดาวโจนส์ดาวโจนส์ VIP วันที่7มิถุนายน2568หลุดไป ดาวโจนส์อเมริกากะหลุด มาดาวโจนส์สตาร์ คู่วิ่งเด่น6ร่อง5เขา6เลยพี่น้อง เขา6ให้พี่น้องอยู่ ได้36เนาะพี่น้องเนาะ เขาหลุด36เอาบานนี้มาเบิ่งของวันที่8เลยพี่น้อง ได้หลุดเดียวหลุดเดียวมา2 มือ3 มือแล้วพี่น้อง บานนี้เอา2เอา3มันก็เด้อไม่แตกบ่เนาะบานนี้มีแตกแล้วเนาะ เอาให้แตกได้พี่น้องมือนี่รุ่นแตก มื้อเช้าไม่ว่าเป็นมือนี่มื้อเช้ารุ่นแตกพี่น้อง ดาวโจนส์ VIP จับคู่ วันที่ 8 มิถุนายนมิย่อเริ่ม2568ดาวโจนส์ VIP จับคู่31 65 65 69วิ่ง 69วิ่ง69กลม69ล่อง65ล่อง31คู่วิ่งเด่น6ล่องเก่า ดาวโจนส์อเมริกา โจน อเมริกา อเมริกา จับคู่ 59 52 90 วิ่ง 52 วิ่ง 52 กลม 52 ล่อง 59 ล่อง 90 คู่วิ่งเด่น 5 ล่อง 2 ดาวโจนส์สตาร์ ดาวโจนส์สตาร์ จับคู่ 01 34 34 08 วิ่ง 34 วิ่ง3 4กลม3 4ร่อง01ร่อง08คู่วิ่งเด่น3ร่อง4กลุ่ม66 0 9 2 4 3 0 3 5 4 5แคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดเข้ามาแล้ว เอาไปลุ้นโชคกันพี่น้องมื้อ คืนเช้า 6 ทุ่มครึ่งเริ่ม ของ สามดาวนี่สามโจรนี่พี่น้อง สามดาวสามโจรนี่ ดาวโจนส์วีไอพีวันที่8 มิถุนายน 2568พี่น้อง ดาวโจนส์วีไอพีจับคู่31 65 69วิ่ง69กลม69ร่อง31ร่อง65คู่วิ่งเด่น6ร่อง9ดาวโจนอเมริกา59 52 90วิ่ง52กลม52ร่อง59ร่อง90คู่วิ่งเด่น5ร่อง2 ดาวโจนส์สตาร์ 01 34 08 วิ่ง 34 กลม 34 ร่อง 01 ร่อง 3 08 กูวิ่งเด่น 3 ร่อง 4 เอาพี่น้องมือนี้แตกมืออื่นเศร้าแตกเด้อพี่น้องเด้อรอบนี้แตกแท้บ่ได้ เพิ่งถ้าเขามาว่าท่านแตกว่าท่านเจาะอยู่ มืออื่นเต็มเต็มพี่น้องมืออื่นเสาร์ 6 ทุ่มครึ่งเด้อพี่น้องเด้อ 6 ทุ่มครึ่งของวันที่ 8ก็ซ้ำเป็นมืออื่นเสาร์เนาะยังอยู่ในรอบมิดไนอยู่ ให้พี่น้องผู้ใดเข้ามาติดตามแล้วก็ กดไลค์กดแชร์แชร์บอกต่อๆกันไปรายการนี้ก็มี ผู้เขามาเบิ่งให้มาเบิ่งหลายๆนะผู้ อยู่ในระยะเวลาทำงานทำการอยู่ระยะนี้ หาขาปลาทูขาหมูขาไก่ ขาโอที่ไปเนาะพี่น้องเนาะรวยไล่วันกันพี่น้อง ผู้ที่เขามาแล้วก็เฮงๆปังๆเด้อพี่น้องเด้อ เงินให้น้องท่องให้ไหลบ่เก็บบ่จนพี่น้อง พอกันอีกกับวันที่ 9พุ่นละพี่น้องสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดี